พ่อเข้าห้องน้ำอยู่ ลูกชายเธอ เอาฟลุกแม่อยู่นี่ หาพ่อหาพ่อ หาแม่ อยู่ตรงไหนแม่หาไม่เจอ นี่นี่นี่ดูนะใครใครดูใครปุ๊บใคร ใช่ไหม ใช่ไหม ลงไปลงไป หมดมา ปุ๊บมานี่มาปุ๊บมาปุ๊บมา นี่ไงแม่แสดงอยู่เนี่ย ใจเย็นลูกแสดงอยู่แสดงอยู่ อึ๊บอึ๊บกับอึ๊บอึ๊บเนี่ยเนี่ยเนี่ยปุ๊บเนี่ย ลูกยังไงแม่ ตบมือให้แม่หน่อยตบมือก่อนตบมือตบมือ โอ้ใช่ป่ะใช่ป่ะใช่ไหมป่ะ ใช่ป่ะ ใช่ไหมอ่ะ
ณ วันหนึ่งในช่วงเวลาแห่งฤดูร้อน แสงแดดส่องสว่างให้ความอบอุ่นไปทั่วทุ่งหญ้าสีเขียวกว้างใหญ่ ลมโชยอ่อนๆพาให้ใบหญ้าลู่ไปตามลม ไหวเอ็นไปมาน่ารื่นรมย์กลิ่นหญ้าหอมอบอวลละมุนละไม ท้องฟ้าสว่างสดใส ยังมีเสียงร้องเพลงสนุกสนานดังแว่วมากับสายลม
ยืนเลยยืนเป็นไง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  อ่ะเต้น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 ตามพ่อเต้น
เจ้ามดแสนขยันกับเจ้าตั๊กแตนแสนสำราญต่างเต้นรำกันอย่างสนุกสนาน
เช็คเองเลยไม่ทันแม่ไม่ทัน
ในวันอันแสนอบอุ่น เจ้ามดทั้งสองตัวเที่ยวเล่นกันในยามฤดูร้อนทุกวัน
แล้วไม่ทัน มาไม่ทัน เก่งมาก เก่งมาก เก่งจังเลย
จนเมื่อแสงแดดแห่งฤดูร้อนแสนร้อนกำลังจะหมดไป วันหนึ่งมดแสนขยันจึงพูดกับตั๊กแตนแสนสำราญว่า เรามาเตรียมที่อยู่อุ่นๆและกักตุนอาหารแสนอร่อยไว้กินกันเถอะ แต่เจ้าตั๊กแตนที่เอาแต่ชอบเที่ยวสำราญกลับบอกว่า
มีเวลาอีกตั้งเยอะ เรามาร้องเพลงแล้วก็เต้นรำกันเถอะ
เจ้าตั๊กแตนเอ่ยออกมาด้วยความขี้เกียจแต่เจ้ามดแสนขยันทำงานก็บอกอีกว่า เราไม่มีเวลาทำอย่างนั้นหรอก พวกเราสัตว์ทุกตัวต้องการอาหารและที่อยู่อันอบอุ่น หากไม่ทำแล้วใครจะมาทำให้ล่ะ คิดให้ดีๆนะ เจ้ามดแสนขยันตักเตือน แต่เจ้าตั๊กแตนไม่สนใจ มันยังคงเต้นรำต่อไป ฝ่ายเจ้ามดแสนขยันจึงเริ่มตั้งหน้าตั้งตาทำงานทันที ตัวน้อย ตัวน้อย ตัวนิดขยันขันแข็ง ทำงานกันนะ ทำงาน เพื่อวันข้างหน้า สำราญสุขตลอดไป ที่ผืนดินซึ่งปกคลุมไปด้วยต้นหญ้าสีเขียว ยังมีต้นโอ๊กสูงตระหง่าน ที่โคนต้นนั้น เจ้ามดแสนขยันตั้งหน้าตั้งตาทำงานอย่าง ไม่ย่อท้อต่อความเหน็ดเหนื่อย มันใช้เท้าน้อยๆแต่แข็งแรงนั้นขุดรูลงไปใต้ดิน และเข้าไปสร้างรังอันอบอุ่นของมัน ทีละเล็ก ทีละน้อย แล้วก็เก็บอาหารมากักตุน ความขยันของเจ้ามดน้อยนั้นไม่ได้เกิดขึ้นเพียงวันเดียว แต่ทุกๆวัน วันละหลายชั่วโมง ที่เป็นแบบนี้ เพราะมดน้อยเป็นเด็กดี เชื่อฟังคำสอนของพ่อแม่ ว่าเป็นเด็กดีต้องรู้จักขยันและอดทน เพื่ออนาคตที่ดี เวลาผ่านไป
เห็นยัง แม่อยู่ตรงไหนอะ
ด้วยความขยัน เจ้ามดน้อยยังมีอาหารกิน มีที่นอนอุ่นๆ ที่มันสร้างขึ้นมาด้วยความภาคภูมิใจ ผิดกับเจ้าตั๊กแตนแสนสันดานลึกลับ ห่างไกลออกไปทางทิศใต้ เจ้าตั๊กแตนที่เอาแต่เที่ยว ไม่รู้จักอดทนทำงาน ต้องหิวเพราะไม่มีอาหารเก็บไว้กิน
ฉันเหนื่อย ฉันเหงา ฉันเหนื่อย ฉันเหงา โอ้ย มันแสนทรมาน มันแสนทรมาน
ตั๊กแตนเริ่มคิดหาทางออก มันคิดถึงเพื่อนรัก เจ้ามดแสนขยัน เจ้าตั๊กแตนจึงตัดสินใจเดินทางออกไปหามดน้อยแสนขยันทันที
โอ้ย ฉันหนาวเหลือเกิน โอ้ย ฉันจะเดินไม่ไหวอยู่แล้ว ช่วยฉันด้วย เมื่อไหร่จะถึงสักทีนะเนี่ย โอ้ย โอ้ย ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ในที่สุดเจ้าตั๊กแตนเดินท มาถึงรังของมดน้อยเพื่อนรักของมัน พลางร้องเรียกด้วยเสียงแหบแห้งแถมไม่สบายอย่างหนัก
ช่วยด้วย มดน้อย ช่วยฉันด้วย
อ้าวเจ้าตั๊กแตนเพื่อนรักเกิดอะไรขึ้น เจ้ามดเห็นเพื่อนของมันเปียกและหนาวสั่น เจ้ามดจึงมีน้ำใจให้ตั๊กแตนเข้ามานอนในรังอันอบอุ่นของมันเป็นการชั่วคราว พอรุ่งเช้าเจ้าตั๊กแตนตื่นขึ้นมา เจ้ามดได้แบ่งปันอาหารที่มีเพียงน้อยนิดให้ตั๊กแตนกิน แต่เจ้าตั๊กแตนกลับไม่อิ่ม ร้องขออาหารเพิ่มเพราะลืมไปว่านั่นไม่ใช่ของของตน ตั๊กแตนลืมคำที่แม่เคยสอนไว้จนหมดสิ้น ว่าต้องไม่เอาของของคนอื่นมาเป็นของของตัวเอง มดน้อยบอกกับตั๊กแตนว่าไม่สามารถให้อาหารกับตั๊กแตนได้มากกว่านี้แล้วเพราะมดน้อยเก็บสะสมอาหารไว้เพียงพอแค่ตัวเดียวเท่านั้น ตั๊กแตนรู้สึกสิ้นหวังและหมดหนทาง
เออ ตั๊กแตนเศร้าจัง
สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเพราะตั๊กแตนประมาท คนประมาทคือคนที่ไม่รู้จักเตรียมพร้อมสำหรับวันข้างหน้า และคนประมาทก็มักจะพบกับความยุ่งยากและความเจ็บปวดในภายหลัง ทั้งที่เจ้ามดเคยเตือนตั๊กแตนแล้วว่าให้เตรียมการตั้งแต่แรกจะได้มีที่อยู่และมีอาหารกินในวันที่แสนลำบาก แต่ด้วยความเป็นเพื่อนกันเจ้ามดจึงพูดกับตั๊กแตนไปว่า เจ้าตั๊กแตนเพื่อนรัก เราจะให้คาถาที่จะคุ้มครองไม่ให้เจ้าเกิดความประมาทได้อีกจำให้ดีนะ ทำงานกันนะทำงานกันเถอะ ร้องตามฉันนะ
จ้า ทำงานกันนะ ทำงานกันเถอะ
เย้เย้ ดีมาก นะ นะ
โอเค โอเค
โอเคโอเค ลืมโอเค
ว้าวเจ๋งไปเลยมาร้องพร้อมกันนะ
ได้เลย
ทำงานกันนะ ทำงานกันเถอะ เดินไปไม่เคยงอแงไม่เคยท้อแท้เหนื่อยก็พักสักหน่อย
ลุกขึ้นมาใหม่
ตั้งใจทำงานเบิกบานสนุกสนาน เพื่อวันข้างหน้า สำราญสุข ตลอดไป เห็นไหมล่ะได้แล้ว
โอ้เป็นอย่างนี้นี่เอง ฉันเข้าใจแล้ว
เจ้าตั๊กแตนเข้าใจทุกอย่าง และอำลาจากมดแสงแขยงไป เจ้าตั๊กแตนได้เรียนรู้ว่า ต่อไป มันจะเตรียมพร้อมและตั้งมั่นอยู่ในความไม่ประมาท เพื่อป้องกันสิ่งที่ไม่ดีที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต
หุยเล่หุย หุยเล่หุย
มดตัวน้อยตัวนี้ มดตัวน้อยตัวนี้ มดมีฤทธิ์